ที่กัดกินทั่วหน้าฝ้าที่บอกว่ารักษายังไงก็ไม่มีหนทางที่มันจะดีขึ้น วันนั้นไม่ใช่วันนี้นะ นี่คือวันนั้นกุมภาหกเจ็ด
ใช่ค่ะ
ที่คุณน้อยบอกเครียดมาก
เครียดมากเลยค่ะ
ตอนนั้นตายังเครียดอยู่เลยตาแข็งอยู่เลยนะ
เออใช่
และลองดูฝ้านะทุกคน
<laughs>
ฝ้าเนี่ยก้อนใหญ่ ฝ้าเนี่ยมันทำให้เราไม่มั่นใจ เพราะว่าตอนนี้มันไม่ธรรมดานะ มันลามกระจายไปจนถึงห่างตาเห็นไหม จนถึงมุมปากแล้ว แล้วก้อนมันนี่ใหญ่หลวงนะ ดูแค่นี้ทุกคนน่ะดูแค่มิติเดียวนะ เราจินตนาการเป็นสามมิติทุกคนแล้วว่ามันกระจายแล้วกัดกินจนถึงข้างล่างด้วยนะ สิ่งที่เราเห็นนี่คือมิติเดียว แต่พอเราตรวจฝ้าโอ้โห มันไปทุกชั้นแล้ว ใช่ไหมวันนั้นหมอเนี่ยอธิบายแล้วนะอ่ะเดี๋ยวให้ดูอีกข้างก่อนแล้วเดี๋ยว
ใช่โอ้ ใช่ใช่ใช่ โอเค
หนึ่งปีผ่านไป คุณน้อยจากสปป.ลาวจะดีขึ้นแค่ไหน เดี๋ยววันนี้มีตัวจริงมานั่งแล้วนะทุกคนใจเย็นๆเดี๋ยวเพิ่งออกไลฟ์ อ่ะอีกเคสอ่ะอีกข้างนึงกลัวไม่เชื่อ นี่ยืนยันไหมเนี่ยคุณน้อยว่าใช่เราจริงๆเนี่ย
ใช่ค่ะใช่ใช่
ใช่เลยนะ
ใช่ใช่
วันนั้นตาเครียดหรือตาแข็งจังเลย
ตาเครียดโอ้ตาเครียดมากเลยทั้งตาทั้งหน้าเลยเครียดเลย
เนี่ยดูตาเครียดเลยนะ
<laughs> เครียดมาก
แล้วยังไม่พอทุกคนดูไหม นี่นะ เราเห็นแค่มิติเดียว แล้วสิ่งที่เราเห็นนะเราจะคิดว่ามันมีแค่ฝ้า แต่จริงๆไม่ใช่นะ ผู้หญิงคนนี้มาหาหมอแนทถึงสามโรค โรคแรกวันนั้นคือโรคฝ้า เป็นฝ้าผสมมีทุกชั้น โรคที่สองในก้อนฝ้าที่ใหญ่หลวงเนี่ยยังไม่พอ ตาดีได้ตาร้ายเสียเห็นไหม มันมีจุดเม็ดเม็ดเห็นปะเม็ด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 อืม ตาดีได้ตาร้ายเสียแล้วนะ เห็นปื้นสีน้ำตาล และเห็นเม็ดที่มันซ้อนเป็นเม็ดเม็ดเม็ด นี่คือสีน้ำตาลเข้ม นี่คือกะลึก ชื่อก็บอกว่ากระลึกแปลว่าลึกหรือไม่ลึก ลึก โอเค คือยังมีกะลึกมาให้หมอแนทด้วย และยังไม่จบโรคที่สามเห็นจุดนี้ไหมคะ เห็นจุดจุดจุดนี้ไหมตาดีได้ตาร้ายเสีย จุดนี้นั้นไซส์ชอบกลมๆ มีลักษณะเหมือนเหรียญบาทเล็กๆกลมๆ สีจะส่วนใหญ่จะเป็นสีน้ำตาล และมักจะอยู่ห่างตาและโหนกแก้ม นั่นก็คือโรคอะไรคะ กระแดด วันนั้นมาสามโรค ยังไม่พอเดี๋ยวแถมให้โรคที่สี่คือ
ไม่แถมได้ไหม
ไม่แถมได้ไหม โรคที่สี่คือมีโรคสิวและการแกะเกาของสิว พ่วงมาด้วย วันนั้นปัญหาแบบหนึ่ง สอง สาม สี่เลยนะ จำได้ไหมหมอแนนอธิบายแบบนี้นะหมอแนนก็เครียดนะคะ
ใช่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 
เพราะว่า สปป.ลาวบินไกลมากข้ามแม่น้ำโขงถูกไหมต้องข้ามแม่น้ำโขง
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
แล้วแม่น้ำโขงก็คือโอ้โหใหญ่มากข้ามเขตแดนและแล้วก็ต้องมาถึงลาดพร้าวซอยสี่ นี่ แววตาวันนั้นโอ้เครียดนะเศร้า ใช่ไหม
ใช
เลเซ่อร์ผ่านไหมยังผ่านก่อนหน้าเจอหมอไหนไปยิงเลเซอร์ไหมยัง
ใช่ใช่ไปเจเชอร์มา
ไปเลเซอร์มาแล้วตาก็เลยยิ่งเศร้าไปอีกนะคะอ่ะพร้อมเจอตัวจริงเสียงจริงยังวันนี้จะให้เห็นผลงานหนึ่งปีผ่านไป มันยังดีอยู่จริงหรือเปล่าแล้วฝ้ามันจะหลุดจริงหรือเปล่าแล้วฝ้าที่ว่ายากหมอแนทจะแก้ได้จริงหรือเปล่า วันนี้เจ้าตัวมายืนยันพร้อมนะทุกคนห้า สี่ สาม สองสวัสดีค่ะ
เฮ้ยค่ะค่ะสบายดีเพื่อนๆกันทุกคนนะคะสบายดี
โอ้สบ นะ อ่ะช่วยแนะนำตัวหน่อยคุณน้อยเป็นใครมาจากไหนเออ
ชื่อจริงชื่อเพียรมณีค่ะ
อืม
มาจากสปปลาว
อ๋อยืนยันเลยเป็นคนสปป.ลาว
ใช่ ใช่ ใช่เป็นคนลาวค่ะ
เป็นคนลาวแล้วมารู้จักหมอแนทลาดพร้าวซอยสี่ได้ยังไง
ดูใน TikTok
เหรอ
ดูใน TikTok แล้วก็เห็นหมอแนทอ่ะ
อ๋อ อืม
รีวิวทำแล้วอ่าหน้าใสขึ้นก็ลองมาดูแล้วก็เห็นจริงผลจริงจริงๆด้วย
อืม ลองมาดู อืมเห็นผลจริงตอน
ใช่
นี่เราเจอกันเป็นปีแล้วนะใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
อ่ะคนมาไม่ทัน นี่คือ before นี่ฉันกลัวคนไม่เห็นนี่คือ before กุมภาหกเจ็ดวันนี้วันที่เท่าไหร่
วันนี้ยี่สิบเจ็ด
วัน ยี่
ยี่สิบเจ็ด
มีนาครับ
มีนาหกแปด หนึ่งปีผ่านไปผู้หญิงคนนี้บินจากสปป.ลาวถามว่าคุ้มไหมที่มารักษาฝ้ากับหมอแนทให้ดูเทียบกับแก้มวันนี้เลย
ใช
โอ้ยตายแล้วคุณพระคุณเจ้าฝ้าหลุดหมดแล้วนะ
่
ตอนนี้มันเหลือแค่โรคอะไรที่หมอแนทบอกจุด
ใช่ครับ กระครับ
ค่ะกะกะ
ๆนี่คือกระลึก จำได้ไหมเมื่อกี้
กะเลยจำได้
ใช่ครับ
บอกว่าปื้นใช่ป่ะ
ใช
ใช่ใช่ใช่
เอ่ อ กด อืมนี่คือ เอ่อปื้นกระลึกใช่ไหมอ่ะ
ใช่ครับ
ช่วยน้องหน่อยลูก
ได้
อืม ซึ่งวันนี้ วันนี้ ไม่ใช่วันนั้น
ฝ้าหายไปหมดเลยนะครับ ไม่ฝ้า
ใช่เฮ้ยมัน
ใช่จะเหลือแต่กะลึก
ใช่กะลึกอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตขออนุญาต
อ่ะค่ะ
อ่า
ได้เลยค่ะได้เลยได้เลย
เหลือแค่กะลึกนะ
ครับกะแดด
อ่า
อ่ะ
เลยกะลึกกับกะแดด
กะแดดจำได้ปะที่หมอแนนบอกไว้
ใช่ใช่
มัน
ใช่ครับ
ใช่
มีสี่โรคโรคฝ้าโรคกะลึกโรคกะแดดโรคสิวและรอยดำวันนี้ฝ้านั้นไซส์หลุดไปหมดแล้วคุณพระคุณเจ้า อ่ะให้ดูให้ดูอันนี้อันนี้ผิวจริงไหมเนี่ย หนูขอถุงมือหมอหน่อยลูกผิวจริงไหมเนี่ยอันนี้ทาอะไรมาไหมต้องถามก่อน
ไม่ได้ทาอะไรไม่ได้ทาอะไร
ไม่ได้ทาอะไรเลย
ใช่
โอ้โหไม่เชื่อเอาคลีนซิ่งมาไม่เชื่อไม่เชื่อไม่เชื่อ
อืม
อ่าผู้ช่วย ลองคลีนหน้าเช็ดหน้าสิว่าทาบีบีรองพื้นทาอะไรก่อนออกไลฟ์หรือเปล่าอ่าทุก
มีคน
ค่
อ่า
คอมเมนต์มาบอกครับเป็นแบบพี่เขาเลยครับอยากหายมากเลยครับ
ะค่ะทำเลย
อยากหายเดี๋ยวให้พี่เขาบอกบุญแล้วกัน
เออมาแล้ว
ใช
เออ
ว่า
่
ว่าว่าพี่เขาทำยังไงอ้าวหงายสิลูกเอาหนูเช็ดหงายหงาย
โอเคไง
อ่า
อ่า
มีไหม
อืมไม่มีเลยครับ
ไม่มีเอาขออีกรอบขออีกรอบอ่าเบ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 าอ่า
อ่าอ่าอ่า อ่า แดงก็ได้เลย
โอเค อ่ะหงายลูกหงาย ไม่มีนะคะทุกคนหน้าสดจริงยังจริงแล้วนะ
จริงครับ
อ่ะเมื่อกี้บอกอยากเป็นเหมือนพี่เขาเลย
ใช
เขาบอกอยากหายค่ะคุณน้อยอ่ะ
่
อ๋อมา
บอกบุญรุ่นน้องหน่อยอ่ะเชิญเลย
อ่ะมามาเลยมาเลยมาที่คลินิกหมอแนทเลย <laughs> แต่พูดไม่ชัดนะคะขอโทษนะคะพูดไม่ชัด
ไม่เป็นไรพูดไม่ชัดก็เราเป็นคนสปป.ลาวไงใช่ไหมเออเป็นเราอยู่นู่นจริงๆเลยใช่ไหมเราอยู่เมืองอะไร
<laughs> ใช่ใช่ใช่ เออตอนตอนนี้ไม่ได้อยู่ ตอนนี้ไปทำงานอยู่มาเลเซีย
อ่าไปหลายประเทศนะแต่จริงๆเกิดที่สปป.ลาว
ใช่ใช่เป็นคนลาวเกิดที่คนลาว
เป็นคนลาวเลยนะแล้วคือวันนั้นที่ตัดสินใจมาหาหมอแนทข้ามแม่น้ำโขงอะตอนปีหกเจ็ดอะไม่รู้จักหมอแนทแล้วทำไมถึงตัดสินใจโอ้ใจ
มาเลยเห็นหมอแนททำแบบว่ารักษา
เหรอ อ๋อ
กับอย่างเรียกว่าอะไรนะฝ้าจุดลางๆน่ะ
อ๋อ
กระจางแล้วก็ลองมาดูเลย
ลองมาดูเลย
ลองมาดู
แล้วเรามั่นใจจากอะไรเออตอนนั้นอะเราทำไมถึงมั่นใจในตัวหมอแนทอะ
อื ม ไม่รู้สิ แบบว่าเห็นแล้วก็อยากมา
เหรอเห็นแล้วก็อยากมา
เออ เห็นแล้วก็อยากมา
อ่ะแล้วพอมาแล้วรักษาไปแล้วคุ้มไหมกับวันนั้น
คุ้ม คุ้มเลย
คุ้มเลยตอบเร็วมาก
มองคุ้มเลย
<laughs> มันคุ้มยังไงบ้างอะมันแบบพอฝ้ามันจางไอ้ก้อนมันคือมามันหลุดอะมันดียังไงบ้าง
อืมใช่เมื่อก่อนส่องกระจกใช่ไหมดู
อ๋อ
โอ้ปื้นปื้นเลยไม่กล้าไปไหนเลยไปเลยไปไหนไปหาเพื่อนก็ยังเห็นเดินไปเลยตอนนี้รู้สึกว่า
อ๋อ
อืมไม่รู้จะพูดยังไงดี
ไม่รู้จะพูดยังไงเอาเพื่อนฝูงก่อนเพื่อนฝูงคนรอบตัวทักยังไงบ้างอืม
อืม อ่าทักก็โอ้ก็จางลงอย่างนี้ก็จางลงทีนี้เป็นปื้นๆใช่ไหมตรงนี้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 โอ้เพื่อนบอกว่าโอ้จางลงจริงๆเห็น
อืม ค่ะ อ่า
ใช่
เพื่อนก็ยืนยันด้วยเพื่อนเห็นเราไหมตอนที่เราโหหน้าดำเป็นฝ้าก้น
ใช่เพื่อนก็ยืนยัน โอ้ยเพื่อนจนเห็นตกใจเลยตอนนั้นโอ้น่าล้ำมากเลยจนนั้นเพื่อนบอกว่าโอ้
เหรอ อ๋อ
เพื่อนก็แนะนำไปไปนู้นไปนี่ไปเลเซอร์ไปนี่เอายามาทายากินสารพัดเลย
อ่า ทำมาหมดแล้ว
ทำมาหมดแล้วแต่มาเจอหมอเน็ตจริงๆโอ้
<laughs> โอเค จอดเลยใช่ไหมเนี่ย
<laughs> จอดเลย
จอดเลยแปลว่าเราผ่าน
ใช่อยาก อยากมาทำก็อยากมาทำอีก
อ่า
เออเอ อ
อ่า iPad มา iPad มาสำหรับคนมาไม่ทัน นะบางคนแบบโอ้โห เขาเป็นฝ้ากันมาเออคุณน้อยเป็นฝ้ามากี่ปีเนี่ย
โอ้สิบกว่าปีแล้ว
โอ้นานมาก
ใช่
สิบกว่าปีเลย
แต่แต่แต่ไม่เยอะแต่ไปเพียงไปเลเซอร์มาก็ ลำปุ๊บเลย
อ๋อ
ใช่ ทีนี้มาปรึกษาหมอแนทหมอแนทว่าบอกว่า
อ๋อ
ทำแบบ อะไรอ่ะ
ไม่ใช้ความร้อน
ว่าใช้ความร้อนอืมในนี้
อืมเพราะเราร้อนผ่านร้อนมาแล้ว
ใช่ผ่านร้อนมาแล้ว <laughs> ทั้งทั้งเลดทั้งเลดทั้งเลเซอร์
<laughs> เราผ่านร้อนผ่าน ทำมาหมดแล้ว
ทำมาหมดแล้วเออ
ก็คือ
ลองดู
คือหน้าเนี้ยคือหน้าที่เราผ่านเลเซอร์มาแล้วใช่ไหมเนี่ย
ใช่ใช่
ใช่
แล้วเราหน้าทำไมเครียดขนาดนั้นวันนั้นเนี่ยหน้าเครียดมากเลยเนี่ยดู ก็คือยิงเลเซอร์มาแล้วใช่ไหมทำทุกอย่างที่เขาว่าดีมาแล้วเพื่อนแนะนำอะไรลองมา
ก็ไปทำ
ก็ไปทำ
อืม
แล้วคือวันนั้นที่ตัดสินใจมาแล้วได้ผิวแบบวันเนี้ยคือเพื่อนเป็นคนแนะนำหรือเราเชื่อสัญชาตญาณหัวใจตัวเองวันนั้นอะ
อืมเชื่อเลย
เรา เราเชื่อตัวเอง
ได้เชื่อลองมาหาหมอแนทเราเชื่อ
เราเชื่อ โอเค
<laughs> เชื่อว่าต้องหายต้องกระจางออกอืมพอลองกันดองดองมาหมดแล้วกินยาอะไรก็ทาอะไรก็
อืม อืม อ๋อ
ไปทายาก็เป็นแรงผื
อ๋อ
นๆแล้วก็ มาคืนเหมือน
อ๋อ
กลับมาเหมือนเดิม
อ๋อ
กินยาทายาไปเลเซอร์โอ้โหสารพัดเลย
ทำ ทำมาเยอะมากเลย
ใช่
ใช
อ่า
เออทำเกือบทุกอย่างเลย
่ ผู้ผู้หญิงนะผู้หญิงเราต้องอยากสวยใช่ไหมโอ
เกือบทุกอย่าง อ่า
้
ผู้หญิงอยากสวยแต่เราสวยแบบโอ้โหแบบเหมือนสู้มาทุกทางแล้วเนาะ
อืม สู้
อืมเจอหมอแนทนี่
อืมแต่มาเจอหมอเนี้ยโอ้อยู่เลยจึ้งเลย
จึ้งเลยเออจับวัยรุ่นนะจึ้งเลยใช่ไหมอ่ะไหนวันนี้รุ่นพี่อ่ะดีดีแล้วเข้าเส้นชัยแล้ว
อ่า
ถ้ารุ่นน้องอ่ะสมมุติตอนนี้คนสปปลาวพูดภาษาพูดภาษาลาวได้เลยอยากบอกอะไรกับรุ่นน้องสปปลาวเพราะช่วงนี้คนสปปลาวมาเยอะมากอ่าพูดภาษาลาวได้เลยนะคะ
อื ม อยากอยากส่วนคนลาวด้วยกันเขามามาหาหมอแนท
อืม
ทำทำทำได้
อืม
อืมทำได้ก็หน้าใสหน้าสวย
อืม
อืมแล้วก็
เราเป็นคนไข้จริงไหมเนี่ยเป็นคนไข้แบบหน้าม้าหรือเปล่าเป็นหน้าม้าไหม
หืม อืม
<laughs> จ้างมาหรือเปล่าเนี่ยเพราะว่าโห
ไม่ ไม่ไม่ได้บ่ได้จ้างมาเลย
บอได้จ้างมา
จ้างมาเออมาเฮ็ดเองวะบ่ได้จ้างมาเฮ็ดเฮ็ดเอง
อ่าบอได้จ้างนะ เฮ็ดเองโอเคเฮ็ดเองนะโอเคอ่ะและ
เอง
วันนี้ดีใจกับผิวใหม่ของวันนี้คุณน้อยเข้าเส้นชัยแล้วนะคะเอ่อวันนั้นน่าเครียดจำได้เลยเครียดใช่ไหม
ใช่เครียดมากเลย
เพราะว่ากินยาก็กินมาแล้วเลเซอร์ก็ทำมาแล้วใช่ไหมอะไรว่าดีซื้อมาหมดอืมแล้วคนลาวจะชอบเป็นแบบชอบซื้อครีมอ่ะใช่ไหม
อืม ใช่ใช่ใช่
ชอบ ซื้อครีมอะไรแบบขาวไวสวยไวอ่ะแล้วพอเราซื้อครีมขาวไวสวยไวบางทีมันมีสารอันตรายไงพอผิวพังผิวก็แพ้ง่ายอีก
นั่นแหละ
ใช่ไหม
แรงเป็นผื่นขึ้นมา
อ่ามันก็จะแบบวนไปแต่ว่า วันนี้ผ่านมาหนึ่งปีหมอแนทอยากให้เห็นว่าเฮ้ยหนึ่งปีอะฝ้าที่มันจางอะมันยังจางดีอยู่ข้อที่หนึ่งนะซึ่งปกติงานวิจัยส่วนใหญ่เนี่ยฝ้าเนี่ยส่วนใหญ่ที่เราสู้กันมามันจะจางแค่ชั่วคราวและสักพักมันจะ rebound นี่คือสิ่งที่แบบ หมอเราเครียดกับฝ้ามากเพราะว่าทำยังไงให้มันยั่งยืน คำนี้ คำว่ายั่งยืนคืออยู่ให้นานที่สุดให้เราผิวดีไปนานๆซึ่งเคสเนี้ยหนึ่งปีใช่ไหมวันแรกที่เราเจอกันปีหกเจ็ดกุมภาใช่ไหมคะกุมภาหกเจ็ดวันนี้คือมีนาหกแปดกลับมายืนยันเลยนะว่าผิวดีเขายังอยู่และที่สำคัญถ้าถ้าเกิดเราดูพิจารณารูปนะอันนี้คือรูปจริงขออนุญาต ผิววันนั้นน่ะมันดูไม่มีน้ำมีนวลนะมันดูแบบ
แห้ง
ใช่
ใช่ไหม
ใช่ครับ
เออมันดูแบบมันดูไม่ใสไม่โกลแบบวันเนี้ย
อืม อืม
เออเพราะว่าวันนั้นน่ะมันมีทั้งไอ้ก้อนดำใช่ไหมคะทุกคนแล้วมันก็มีแบบเออผิวมันดูแบบเหมือนดินแห้งแล้งภาคอีสานอะยังไม่ได้โดนน้ำให้ชุ่มฉ่ำอะไม่รู้จะพูดยังไง
แตกเหิบดินแตกเหิบ
ฮะ
ดินแตกเหิบ
ดิ้นดิ้นเลย
ดินแตกเหิบ
ดิ้นอะไรนะ มันเขาว่าไงนะดิ้นเลยนะ
ดินแตกเหิบอ่ะ
ดินแต่เหิบมัน
มันดินแตกเหิบ
มันเป็นยังไง
มันเป็นแบบว่า อืมดินไม่ถูกไม่ถูกน้ำแล้วก็เป็นโกบขึ้นอย่างงี้แตกแห้งเออ
อ๋อ อ๋อ โอ้สุดยอดสุดยอดสุดยอดอ่ะนั่นน่ะอันนั้นน่ะคือดินวันนั้นแต่วันนี้เหมือนโอ้โหดูดูผิวสิ ดูผิว
ใช่ใสมากนะครับ
โอ้ my god โอ้ my god อ่ะทำยังไงให้ทุกคนเห็นเนี่ย
อืม
เนี่ยใสมากวันนี้หน้าเด็กกว่าวันนั้นนะวันนั้นทำไมโอ้ดูแบบแห้งกร้านนะเนี่ยแล้วมันไม่ได้ดีแค่เม็ดสีนะฝ้าวันนั้นน่ะที่มันอยู่ถึงย้อยมาจนถึงนี้นะ
ใช่
เต็มเป็นปื้นเลยเต็มเต็มตรงแก้มเลย
ตอนเนี้ย ไอเนี้ยก้อน ก้อนดำเอ้ากลัวไม่เห็นอีกเหรอ
อืม
ก้อนดำเนี้ยก้อนมาคือมาเนี่ยนะทุกคน เนี่ย เนี่ย วันเนี้ย
อืม
วันเนี้ยมันเหลือแต่กระลึกนะ ไอเนี้ยคือกระลึกนะ ไอเนี้ยคือเม็ดเม็ดนะตาดีได้ตาร้ายเสียซูมค่ะ ซูมเข้าไปเห็นปะอันเนี้ยมันคือกระลึกที่เป็นเม็ดเม็ดแรกนี่คือกระแดดจำได้ไหมขอ marker หน่อยลูก อันนี้คือกระแดดเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยฝ้าที่เป็นก้อนใหญ่หลวงเนี่ยเจอกันนี่โอ้โห คุณพระคุณเจ้า มา อืม เนี่ยผู้ช่วยก็ไม่รู้ว่าหมอแนทจะจะอธิบายอะไรเนาะเนี่ยตอนเนี้ย อันเนี้ยคือ solar lentigine solar lentigine เนี่ยก็คือกระแดดเกิดจากการโดนแดดนะคะชื่อก็บอกเนาะ
ใช่ครับ
ซึ่ง วันนั้นเนี่ยมาสี่โลกเนาะแต่ว่าวันนั้นเนี่ยที่มันย้อยมาจนถึงตรงเนี้ย เนี่ยนะ แล้ววันนั้นน่ะมันมีเม็ดเม็ด ใช่ไหม แต่อีเม็ดเนี้ยเขาเรียกกระลึก คือคนเราเลือกไม่ได้นะคะว่าจะเป็นฝ้าเป็นกระอะไรเงี้ยแล้วเม็ดสีปัญหาเม็ดสีมันชอบมาพร้อมกันโดยไม่ได้นัดหมายนะแต่ นี่อ่ะให้ดู นี่นะ ให้ดู ไอ้ก้อนที่มันย้อยมันถึงมุมปากเนี่ยไอ้เนี่ยคือก้อน ภูเขาน้ำแข็ง ที่เราเห็นแค่ปลายยอดนะคะแต่ว่าพอมันถูก รักษา ไอ้นี่คือหลุดก่อนเลยนะ
อืม
คือฝ้านี่มันแบบ
อืม
เวลามันหลุดแล้วมันแบบหน้ามันดีอ่ะ
ใช่ครับ
ใช่ไหมโอ้โหมีคนส่งอะไรมาลูกเอ้ย
ใช่ค่ะ
คุณคุณอาทิดาครับส่งกุหลาบมาให้ครับ
เขาส่งกุหลาบมาแล้วคุณน้อย
โอ้ยขอบคุณขอบคุณค่ะ
นี่ก็ นี่ก็เล่นใหญ่แล้วเนี่ย เนี่ยเนี่ยจะไม่ให้เขาคิดว่าจ้างมาได้ไงเนี่ยเห็นไหม
ไม่ได้จ้างไม่ได้จ้างนะ
เออ ไม่ได้จ้างนะยืนยันหมดเนี่ยไม่ได้จ้าง
ไม่ยืนยันยืนนางยืนยันนอนยันเลยนางยัน
ไม่ได้จ้างไม่ได้จ้างถ้าจ้างไม่จ้างไกลขนาดนั้นเนาะ
นาง โม
ใช่
นี่จ้างจากสปป.ลาวเลยเหรอใช่ไหมอ่ะอีกข้างอีกข้างอีกข้าง
โอ้ใช่ อ่ะค่ะค่ะ
กลัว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 อ่ะอันนี้ดินแห้งแล้งภาคอีสานวันนั้นมีก้อนที่ใหญ่และ หน้าตาที่น้ำตาคลอเบ้าเล็กๆนะคะวันนั้นจะแบบเครียดเนาะและตอนนี้ฝ้าเนี่ยมันเริ่มลามไปจนถึงหางคิ้วตาดีได้ตาร้ายเสียเห็นไหม มันเริ่มขึ้นแล้วนะคือปกตินะทุกคนฝ้าจะเป็นแค่นี้นะ และถ้ามันขยายตัวมันไม่ขึ้นมันก็ลง พอเข้าใจปะถ้าบางคนมันขึ้นมันจะขึ้นไตอย่างนี้เลยนะไตแบบคิ้วเคิ้วนี่จะเป็นอย่างนี้เลยนะเป็นเกือกม้าอย่างนี้เลยนะมันจะไต่อย่างนี้เลยนะหรือบางคนจะย้อยเสียลงงี้ ย้อยลงงี้เพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่รีบจากโหนกจะลามขึ้นเป็นเกือกม้าและจะลามลงจนถึงร่องแก้มร่องน้ำหมาก นี่คือคนที่แบบไปไกลแล้วนะอันนี้คือระยะลุกลามระยะ stage สุดท้ายนะคะแต่ว่า วันนี้กลับมายืนยันตัวเป็นๆดิ้นได้ด้วยนะทุกคนดิ้นได้
อืม
นะอันนี้ดิ้นได้ดิ้นดิ้นจริง นะตัดต่อไม่ทันนะคะนี่คือไลฟ์สด <laughs> วันนี้ตัดต่อไม่ทันนะคะและคือไม่ใช่อะไรคือตอนเนี้ยพอฝ้าหลุดแล้วคือแบบบางทีมันดูเวอร์เกินจริงอะคือเข้าใจไหมบางคนจะคิดว่าหมอแนทโอ้โหเวอร์หรือเปล่าอืมหมอแนทก็เลยต้องไลฟ์วิดีโอแล้วเอา cleansing มาเช็ดอีกนะตอนนี้เหลือแค่อีกกะลึกเนี่ย แต่ว่าวันนั้นน่ะอย่าลืมนะมันเป็นก้อนที่ย้อยเสียมาจนถึงตรงนี้นะ
อ่า ใช่
และฝ้าเราอ่ะมันกำลังจะลุกลามกำลังจะไต่ไปตรงนี้แล้วนะ
ค่ะ
แต่ตรงเนี้ยหลุดหมดแล้วอะ
อื
เพราะว่าตรงนี้มันเริ่มไต่แล้วนะเห็นนะกำลังจะกำลังจะลามแล้วนะแล้วถ้าใครไม่รักษานะบางคนมาเป็นแบบยักษ์อย่างนี้เลยเนี่ยมาทุรส
ม
<laughs> ฉันพูดถูกหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> มันจะแบบไต่อย่างเงี้ยหมอแนทหมอแนทหมอแนทก็จะถามว่าทำไมไม่รีบแก้คนไข้ก็บอกว่าตอนแรกอะเป็นนิดเดียวทุกคนจะบอกพูดอย่างนี้ใช่ปะ
ใช่
เป็นนิดเดียวแล้วคิดว่ามันคงจะดีขึ้นเอง ฝ้าตั้งอยู่แล้วไม่ดับไปนะคะ <laughs> เข้าใจไหมมันไม่ดับไปเองนะ
อืม ไม่
นี่วันนี้อื้อหือหน้าใสไปดูไงวันนี้เหลือปัญหาแค่กระลึกกับกระแดดนิดเดียว
ค่ะ
นะนิดเดียวที่เหลือหมอแนทแก้ไป เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ
ใช
อืม่
อืม
ดีใจไหม
ดีใจมาก ไม่รู้จะพูดคำไหนออกมาดีใจมากจริงๆ
โอ้โห โอ้หมอไหนก็ดีใจเพราะว่าพอเราพอเราแบบฝ้ามันหลุดเนาะไอ้ดำๆมันหายไป
เออ ใช่โอ้ย เมื่อก่อนนี้ดูไม่ได้เลย
ดูไม่ได้เลยโอ้
เออ
แล้วปกติเราเป็นคนแบบสมัยก่อนตอนที่เป็นฝ้าเราต้องโบกโบกปกปิดอะไรไหม
ปิดอยู่ทาท่าอยู่แต่โบอยู
อ๋อคือพยายามทา
อืม ทาแต่โบอยู
แต่บ่อยู่ก็คือกบไม่มิดใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
โอเคมันบ่อยู่แล้วนะมันบ่อยู่แล้วทากบยังไงก็ไม่ไม่ไม่อยู่แล้ว
อืม
แล้วตอนนี้พอแบบฝ้าหลุดชีวิตง่ายขึ้นไหม
โอ้ดีขึ้น
ดีขึ้น
ยังไงอ่ะ ไปไหนมาไหนก็ยิ้มแป้นเลยเอ๊ะ
วันนี้ยิ้มสามสิบสองซี่มาตั้งแต่หน้าประตูแล้วโอ้ยดีใจกับผิวใหม่ด้วยนะคุณน้อย
โอ้ นั่นแหละเออ ช้าขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ดีใจกับผิว
ขอบคุณมากมากขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ จริงๆต้องต้องขอบคุณคุณน้อยวันนั้นที่ไว้ใจหมอแนทด้วยนะอืมเพราะว่าจริงๆโอ้ขอบคุณค่ะ
ไม่ขอบคุณคุณหมอเหมือนกันค่ะขอบคุณคุณหมอเหมือนกันค่ะที่ให้หน้าจะเป็นแบบนี้ใช่
อืมดีใจมากเลยอ่ะ
หน้าใสขึ้น
หน้าใสขึ้นแล้วแบบชีวิตเราง่ายขึ้นเนาะ
ง่ายขึ้นไปไหนมาไหนก็
เออ มีความสุข
อืมมีความสุข
ตอนนี้เขาแบบโอ้โหดูตาก็รู้เอาจริงนะดูตาผู้หญิงคนนี้ก็รู้ว่าเขามีความสุข
ใช
นะแล้วก็หมอแนทดีใจที่เป็นส่วนหนึ่งของผิวใหม่ของคุณน้อยแล้วก็ทีมงานทุกคนดีใจมากๆเลยเพราะว่าเออเราก็อยากติดตามนะเพราะว่ามันรักษากันไปหนึ่งปีหนึ่งปีผิวยังดีได้หนึ่งปีฝ้ามันยังมันยังไม่กลับมาเอออันนี้คือแบบตื่นเต้นแล้วนะจริงๆคือต้องเขียนงานวิจัยเขียน
่
paper แล้วนะเพราะว่าถ้าเป็นเลเซอร์ค่ะสูงสุดตอนนี้ที่มันยังอยู่ได้คือหกเดือน คือหกเดือนนะแต่เคสเนี้ยหนึ่งปี ซึ่งจริงๆอันนี้คือ breakthrough เลยนะคือมันเป็นแบบอะไรที่แบบว่า แตกต่างมาจากงานวิจัยทั่วไปเลเซอร์ต่างๆที่ที่เขาพยายามพัฒนาเขาพยายามทำยังไงให้มันแบบจางไปนานๆซึ่งตอนนี้ถามว่ามีไหมก็มีแต่ว่ามากสุดที่จางคือหกเดือนแต่เคสเนี้ยคือหนึ่งปี ฝ้าไม่กลับมาแล้วหน้าใสอย่างไข่ปอกแล้วผิวดีเหมือนแบบเหมือนได้น้ำแบบชุ่มฉ่ำอ่ะใช่ไหมตอนแรกบอกดินภาคอีสานนะคะ
ดินแตกเหรอ
ดินอะไรเออ อ่ะมีคำถามไหม
ตอนนี้มีแต่คนสนใจเต็มเลยครับ คุณทรัมป์คุณต้น
ค่ะ
คุณลาน
ค่ะ
คุณดาด้า
สวัสดีคะ
คุณช่นายบอกสนใจมากเลยครับสนใจใช่
ใช่ คือเมื่อก่อนหมอแนทคิดว่าฝ้ามันเป็นเรื่องยากแล้วหมอแนทก็รู้สึกว่ามันยากจังเลยเพราะว่ามันแบบโหมันมันยังไงมันก็กลับมาอะไรอย่างเงี้ยแล้ววันหนึ่งคนไข้กลับมายืนยันว่าหนึ่งปีฝ้ามันยังไม่กลับมาได้ยังไงแล้วผิววันนี้เขาดีกว่าวันนั้นนะฟังไม่ผิดนะวันนี้ผิวเขาดูเด็ก ทั้งๆที่อายุเขาเยอะขึ้นใช่ไหมหนึ่งปีแล้วต้องอายุเยอะขึ้นแต่ทำไมผิววันนี้ดูมีน้ำมีนวลดูสดชื่นมากกว่าหนึ่งปีที่แล้ว หรือเพราะอารมณ์ดีหรือเปล่านะคะหรือว่าเพราะมีความสุขหรือเปล่าเพราะว่าพอพลังงานมันดีอ่ะเออเขาถึงบอกไงหน้าดำคร่ำเครียดเคยเห็นสำนวนไทยไหมหน้าดำคร่ำเครียดเวลาที่เราเครียดมากๆอ่ะฝ้าก็ยิ่งแย่ด้วยนะเออมันก็จะเป็นวัฏจักรอ่ะส่องกระจกหน้าดำโอ้ยหน้าไม่ดีเลยเครียดเครียดก็ยิ่งดำพอดำแล้วก็ส่องกระจกส่องกระจกแล้วก็ยิ่งเครียดมันก็จะวนอย่างเงี้ยด้วยนะเออนะคะอ่ะมีคำถามไหมคะ
ถามว่ารักษานานแค่ไหนคะถึงจะจางลงแบบนี้
ปกติก็จะเริ่มจางตั้งแต่เดือนที่สอง แล้วก็เออเราก็จะติดตามคนไข้ว่าเออเราจะจางได้ถึงเมื่อไหร่ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยค่ะคนไข้หมอแนทส่วนใหญ่อยู่ต่างประเทศก็ไม่ได้มีเวลากลับไทยใช่ไหมอย่างเคสนี้โอ้อยู่ไกลปีไหนอาจจะได้กลับไทยครั้งสองครั้งนะคะก็กลับมาก็ยังดีอยู่นี่ก็เลยตื่นเต้นมากนะคะเป็นอะไรที่ breakthrough เลยนะนี่คือแบบ มากกว่าหกเดือนเพราะการวิจัยสูงสุดตอนนี้มันคือหกเดือนแต่เคสนี้คือหนึ่งปีปกติติดตามคนไข้ยากมากบางทีคนไข้ก็เปลี่ยนที่อยู่ใช่ไหมคะเปลี่ยนเบอร์โทรติดต่อไม่ได้เปลี่ยนไลน์อะไรอย่างเงี้ยแต่เคสนี้กลับมายืนยันตัวเป็นๆซึ่งมันหนึ่งไลฟ์อะมันมากกว่ารูปอยู่แล้วอะนะวันนี้ไม่มีการตัดต่อนะคะเราเตรียมอะไรกันหรือเปล่าเนี่ยนะเราไม่ได้เตรียมอะไรกันเลยนะเอออ่ะมีคำถามอีกไหมคะ
อ่า
ค่ะโอเคถ้าอย่างนั้นเดี๋ยววันนี้นะคะเดี๋ยววันนี้จะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเอ่อขอตัวไปดูแลคุณน้อยจากสปป.ลาววันนี้มีคนไข้จากสปป.ลาวด้วยนะที่นอกจากคุณน้อยใช่ไหมเออแล้วก็มีคนไข้จากอเมริกาอ่ามาไกลกว่าเราอีกนะ
อ๋อโอ้ไกล
เราว่าเราไกลแล้วใช่ไหมมีคนจากอเมริกามีคนจาก
สวีเดนค่ะวันนี้
สวีเดนมีคนจากไต้หวันมีคนจากออสเตรเลียนะคะวันนี้ฝ้าไม่ใช่ปัญหาระดับประเทศแล้วตอนนี้ฝ้าคือปัญหาระดับโลกแต่ฝ้าที่ว่ายากที่หมอแนทคิดว่ามันยากอะไม่อยากแบบโอ้โหแบบรักษาแล้วคนไข้จะพอใจไหมวันนี้ยิ้มสามสิบสองซี่มีความสุขตั้งแต่หน้าประตูเปิดเข้ามาคือรู้เลยว่าเคสเนี้ยต้องเป็นเคสเก่า เพราะว่าพอเคสเก่าเขาทำแล้วเขามีความสุขเขาจะยิ้มส่งยิ้มมาเลยนะแต่มาบางทีมาครั้งแรกจะน่าเครียดแบบวันนั้นอะ
ใช
ใช่ป่ะตอน่นั้นเครียดอยู่ไง
ใช่ กลุ้มใจมาก
กุ้มใจมากแต่วันนี้ยิ้มแป้นและพลังงานค่วามสุขล้นล้นจริงๆนะคะดีใจกับผิวใหม่นะคะเป็นอีกหนึ่ง
ใช
Success Case Story ของ Doctor Nat Clinic ที่เราสามารถพิชิตฝ้าได้ดีใจมากๆเลยนะคะส่งกำลังใจให้กับคนเป็นฝ้าคุณอาจจะรักษามาเยอะคุณอาจจะเลเซอร์มาเยอะอาจจะกินยาทายาฉีดฝ้าอะไรมากมายมาเยอะมากๆคุณคือคนสู้ชีวิตคนหนึ่งเพราะคนไข้หมอแนทส่วนใหญ่ที่ผ่านมานะใช่ไหมบางคนเลเซอร์มา ยี่สิบสามสิบ รอบ
อ๋อ
เขาสู้กับเรานะเรายังไม่กี่รอบใช่ไหม
รอบเดียว
รอบเดียวเราจอดเลยเหรอ
แล้วเดียวเดียวพ่อพ่อมาทำแล้วมันหน้าพังก็หยุดเลย
อืม อ้าม
เออใช่
คือตอนนั้นยิงเลเซอร์รอบเดียว
หน้า รอบเดียว
แล้วมันเป็นยังไง
เขาบอกว่าไปไปอีกไปไปต่ออีกใช่ไหมไม่ไป
อ๋อ ไม่ไป
ทีนี้มันมันมันลำเข้ามันปุ๊บเข้าเลย ทีนี้ก็ไม่ไป
อ๋อ แล้วเขาไม่โทรตามมาเนี่ย
แล้วก็ อ่า
เนี่ยถ้าโทรตามห้ามบอกว่ามาหาหมอแนทนะเดี๋ยวเขาจะโกรธหมอแนทนะ
ไม่บอกว่า
นะใครใครที่รักษากับหมอแนทนะคะทุกคนตอนนี้นะคะถ้าดีแล้วอย่าไปบอกว่ามาหาหมอแนทนะคะให้บอกว่าเออไหว้พระสวดมนต์อะไรก็ได้นะแล้วคือ หัวเราะ ไม่ใช่เดี๋ยวคลินิกอื่นเขาจะระเบิดมาปาหมอแนทแล้วนะอย่าไปบอกว่ามาหาหมอแนทนะ แล้วคือตอนนั้นครั้งเดียวแล้วมันเป็นยังไงไม่ประทับใจหรอ
ไม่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 เข้าใจมันมันลำเข้ามันลำกว่าเดิม
ดำกว่าเดิม
ใช่มันลำกว่าเดิมทีนี้ก็อืมหายามาทายามากินอย่างงู้นอย่างนี้
อืม อ่ะ
สารพัด
สารพัด
เออ
สู้มาแล้ว
ชื่อมาแล้ว
แล้วทำไมไม่อยากกลับไปเลเซอร์ครั้งที่สองที่สามที่สี่เพราะว่า
ไม่ไม่ทำได้มันไม่เห็นผล
อ
อ๋อ
ื ม เพราะว่าหลายคนมาเขาเลกันไปสิบรอบเราครั้งเดียวอะเลี้ยวรถเลยเหรอ
ทีนี้ก็ เออ ไม่
ไม่เอา
ทำได้ไม่เห็นผลแล้วมันลำเข้ามา
อ่าก็เลยเลิกเลย
อ๋อลำเข้ามาเลยก็เลิกเลย
อ๋อ
ในดูใน TikTok เห็นแบบหมอแนทเป็นคน
อืม
อ่าดูใน TikTok ใช่ไหมหมอแนทบอกว่ารักษากันไม่ใช้ความร้อน
อืม
เออก็ทักมาเลย
โอเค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 
<laughs> ครั้งแรกก็มาโอ้โห
อ่าอ่าโอเค
หลังจากที่ทำไปแล้วนะ
อ่า
ก็รู้สึกว่ามันกระจางลงเยอะ
มันจางลงเยอะ
ใช่แล้วก็ อ่าเรียกว่าเรียกว่าอะไรนะ จางลงแล้วก็หน้าใส
อ่า
อ่า
เนี่ยขนาดแบบคิดภาษาไทยไม่ค่อยออกแล้วเนี่ย <laughs> โอเค
<laughs> ก็แล้วทำต่อแล้วก็ซื้อคอร์สต่อเลยอืมโอ
รอ อัน้เนี้ยก็คือมาย้ำเลย
เออใช่มาย้ำเลย
นี่น่ารักมากๆอ่ะไม่ลืมหมอแนทเหรอหนึ่งปีไม่ไม่ไม่นอกใจไปทำที่อื่นเลยเหรอ่
ไม ก็ทำแล้วก็มั่นใจก็เห็นผล
อ่าน่ารักมากๆเลยอ่ะเอาจริงๆนะช่วงนี้หมอแนทแบบจริงๆต้องขอบคุณคนไข้นะคืออย่างนี้เวลาสมมตินะเราเราอยากรักษาฝ้าใช่ปะมันจะไม่ขึ้นมาคลินิกเดียวถูกไหมมันจะขึ้นมาประมาณร้อยร้อยคลินิกหมอแนทชอบถามว่าเฮ้ยทำไมถึงแบบมั่นคงจิตใจมั่นคงแบบแบบตั้งใจมาหาหมอแนทบางคนดูมาสองปีอะเฮ้ยไม่วอกแวกเลยเหรอไม่แบบไขว้เขวเลยเหรอต้องขอบคุณจริงๆที่แบบไว้ใจหมอแนทแล้วก็คือแบบเขาไม่ไปทำที่อื่นด้วยนะเออแล้วแบบบางทีเราก็รู้สึกว่าแบบเออเรา
อืม เออใช่
เราเราต้องขอบคุณคนไข้ที่ที่ที่ไว้ใจให้หมอแนทดูแลเนาะแล้วก็ โอเคโอเคจะยกยกป้ายแล้วยกป้ายก็คือแบบยังมีคนไข้ต่อ นี่ฉันกำลังจะซึ้งเลยนะโอเค
เล่านิทาน
เขาเขายกป้ายแล้วเดี๋ยวแป๊บนึงนะเมื่อกี้ถึงไหนนะเออต้องขอบคุณคนไข้แล้วก็เอ่อทุกเคสเนี่ยเราไม่ได้อยากเลี้ยงไข้นะคะเพราะว่าเรารู้ว่าเวลาของทุกคนมีค่าคอนเซปต์ที่นี่ไม่อยากเลี้ยงไข้ไม่ต้องเจอกันบ่อยเราเจอกันหนึ่งครั้งแล้วคุณไปใช้ชีวิตคุณไปทำงานคุณไปอยู่กับครอบครัวเราเจอกันในไลฟ์ก็ได้หนึ่งครั้งที่เจอกันอยากให้ผลลัพธ์เนี่ยเห็นผลให้มากที่สุดโดยที่เราไม่ต้องเสียเวลาเขาเข้าออกคลินิกสิบรอบยี่สิบรอบไม่ใช่คอนเซปต์ที่นี่นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อถ้าใครมีปัญหาก็สามารถส่งรูปมาปรึกษาได้เมื่อกี้บอกว่าเอ่อแอปแอปเขียวเหรอคะใจเย็นๆนะคะคือแอดมินตอนนี้อาจจะตอบคำถามไม่ทันนะใจเย็นๆนะคะแต่ถ้าเกิดสมมติว่าใครที่ใจร้อนก็โทรเข้ามาปรึกษาได้เลยนะจ๊ะอ่ะ โอเคจ้ะวันนี้ขอบคุณทุกคนมากต้องไปและยกไปรอบที่สองแล้วนะคะต้องต้องบอกว่า
มีคนบอกว่ามีแผนมารักษากับพี่เนิร์ดเยอะเลยครับตอนนี้ใช่ช่วงเมษา
ค่ะ ช่วงเมษาแต่ว่าช่วงเมษาช่วงนี้มันจะก่อนสงกรานต์เนาะคือคลินิกปิดสงกรานต์นะคะเพราะฉะนั้นรบกวนยังไงจองคิวเพราะว่าวันหนึ่งเรารับจำกัดคนที่ได้คิวก่อนสงกรานต์นี่เขา plan มาตั้งแต่แบบปีที่แล้วนะบางคนจองตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นแบบถ้าใครไม่ได้คิวยังไงต้องต้องเข้าใจกันนิดนึงนะเพราะว่าหลายคน plan เป็นแบบนัก plan ดีมาก
ใช่ครับ
ช่วงวันหยุดยาวอะอย่างเงี้ยค่ะเออก็จะเป็นคิวที่แบบเต็มเร็วนิดนึงนะคะยังไงรบกวนจองกันมานิดนึงนะโอเควันนี้ขอบคุณทุกคนมากเลยแล้วก็เอ่อขอบคุณคุณน้อยด้วยนะคะที่อนุญาตมาแชร์เคสนะ
ค่ะขอบคุณ ใช่ ค่ะขอบคุณเช่นกันค่ะขอบคุณคุณหมอมากค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะดีใจด้วยนะหน้าใสมากเลยโอเคค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ดีใจดีใจมากค่ะ ใช่ <laughs>